มาค่ะมาค่ะ มาชมธรรมชาติที่งดงามและระบบนิเวศที่สมบูรณ์กันจ้า เนี่ยแหละที่เขาบอกว่าทำบ้านให้เป็นสวรรค์บนดิน ท่านผู้ชมดูสิดอกบัว มันสวย สวยจนบาดจิตบาดใจเลยท่านผู้ชม มันไม่เคยสร้างความผิดหวังให้เลย ไม่มีวันไหนเลยที่ฉันจะไม่พบกับเธอ เธอจะเบ่งบานให้ฉันได้ทุกวันเลย ฉันรักเธอที่สุด ดูสิมันสวยมากๆเลยนะท่านผู้ชม
I don't think so.
แล้วก็มีน้องปลาเยอะแยะเลย แหวกว่ายอยู่ในน้ำ กำลังกินอาหารอย่างอร็ดอร่อย ท่านผู้ชมดูสิ ตรงเนี้ยคือด้านล่างนะท่านผู้ชม อยากรู้ไหมว่าด้านบนน่ะมีอะไร นี่ไง นกแก้วแสนสวย พูดเก่งพูดทั้งวันเลย สวยมากเลยนะสีสดสดกำลังชมสวนอยู่จ้า ชมอย่างเดียวไม่พอเต้นรำด้วยจ้า สวนข้างๆนั่นเหรอ เป็นระยะเป็นพวงเลย อันเนี้ยเขาเรียกว่าดอกบุหงาสาหลี ออกดอกทุกวันกลิ่นหอมหอม ดอกบัวก็มีกลิ่นหอมนะ
I don't think so. No, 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 no. Maybe someday you'll have it your way. Maybe someday.